เทศบาลตำบลบ่อพลอยจังหวัดตราดค่ะได้มีการร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนรวมไปถึงเครือข่ายวิถีพอเพียงภาคกลางจัดงานมหกรรมเครือข่ายชุมชนวิถีพอเพียงภาคกลางค่ะ นายชำนาญวิเตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมเครือข่ายชุมชนวิถีพอเพียงภาคกลางครั้งที่ สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นภายใต้โครงการสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะคะร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและเครือข่ายวิถีพอเพียงภาคกลางร่วมกันจัดขึ้นรวมสามวันทางด้านของนายบรรจงพรหมวิเศษประธานเครือข่ายวิถีพอเพียงภาคกลางบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และยกระดับความรู้ในห้าด้านประกอบด้วยการสร้างความมั่นคงทางอาหารการจัดการพลังงานในชุมชนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและการจัดการภัยพิบัติในชุมชนสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีการนำเสนอภูมิปัญญาและนวัตกรรมของชุมชนต่างๆจากจังหวัดในภาคกลางอาทิโมเดลธนาคารน้ำใต้ดินจากตำบลเกาะช้างจังหวัดตราดเตาเผาถ่านไบโอชาจากตำบลบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการโมเดลโรงเรือนเห็ดอัจฉริยะ ไอ โอ ที โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มจากตำบลท่ามะนาวจังหวัดลพบุรีเป็นต้น ทางด้านของพาณิชย์จังหวัดตราดค่ะได้ร่วมกับหอการค้าจังหวัดตราดมีการเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการเป้าหมายสู่การเป็น Smart Startup and Smart Trader โดยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรโดยมีผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่จังหวัดตราดและจังหวัดใกล้เคียงรวม ห้าสิบ คนเข้าร่วมโครงการนางวรัญญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราดกล่าวว่าการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าและบริการเป้าหมายเป็นการยกระดับขับเคลื่อนการยกระดับรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดตราดโดยการจัดโครงการนี้มีการให้ความรู้การเป็น Smart Startup และ Smart Trader ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งการศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดและเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงและตลาดการค้าส่งเกาะกงจังหวัดเกาะกงราชอาณาจักรกัมพูชาและการจับคู่เศรษฐกิจธุรกิจการค้าอีกด้วยค่ะ
เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่นะคะที่จะทำธุรกิจต่อไปจากคนรุ่นเก่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะแล้วก็เพื่อที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของเครือข่ายในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านะคะโดยเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการที่อยู่ใน จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานะคะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องที่จะ เราจะต้องมาดูกันต่อไปก็คือการลงทุนนะคะเรื่องการค้าชายแดนที่จะมีขึ้นเพราะว่าจังหวัดเราจังหวัดตราดเนี่ยมันอยู่ติดชายแดนกัมพูชาแล้วเราก็มีด่านถาวรด้วยแล้วก็มีในเรื่องของการเจรจาซื้อขายกันอยู่แล้วเราก็จะเพิ่มปริมาณการซื้อขายเพิ่มมากขึ้น